อิมินาสการะนะพุทธังอภิปโชยามิอิมินาสการณนะธรรมังอภิปโฌยามิอิมินาสการณนะสังฆังอภิปโชยามิ Bi ah, rahansmbah sang kutha pakkawa hutang pakkawawantan abi wae eh, so ka pakawatan mo aang namasami sopa pano pakkawato saw ka sangko sangkam, namami นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ

रमणी सिखा पथ समे आना वे रमणी सिखा कथम समाधिया मैं राम सुनिषाचारा वे रमणी शिखा कथा समाधिया मैं pesawa We menisi patang sama diami surram merah maca mata tanah Werah manisi kapatatan sama diami titipis sokawa arahan sembahang kuuh wecacarana sampaidossokan tolokan ธัมมาสารทีสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนิโกปัจจตังเวทิตัพโวิโหิติสุปิปันโน

เอสัพพะคะวะโสาวกสังโฆอะหุเนยโยปาหุเนยโยทักิเณยโยอัญชะลีกะระบิโยอุตตรังปุญญัเขตังโลกัสสาติภาโวสหสมะิเนมิตสาวุา sena maranghanaana Titantha mawetinaina cita wa mujinndo tante ja sa hawatu me cairya mangngkala di maatireka maiyoa cita samamarating ko banaana rawaka maka kammataata Khankh

मे तम्भुष कविभिवामुन्धो तन्ते भवतु मे जयमाल ક ે ત ક ค ખા คม તે હાતસ ุท ારુનંત ัง થાવન્તિ યો ชน પથ ัง કુ ລິ મા ર વ ંันເທເທພິສັງຄະຕະມະໂຕອະຊິດຕະວາທົາ ชาสาภาวะตุเมชยมังคลานิการตวานาคตมุทารามีวะคาเปเมยาเจนญาโยตวัจนาจนากายามาเชสันเตนโสมาเวทนาเชตตวามุเนโทตานเตชาสาภาวะตุเมชยมังคลานิสัจา

ตัณปัญญาปเทปะสเลิโตเชตตวามุนินโทตันเตชัยสาวะวัตุเมชยะมังฆาลานินันโทปานันทัพุจักขังเวปุทังมาหิตเถกุลเตนเถระปุจเคณทมาปยานโตเยโทปเน ជ្រ uh ឿិស្នាពូវបាន់រាប់បាន់ទី្ស្តាន់ប แม่ชายามังคลานิโทคาหเทตปุชเกตกสุธาตหาทางปรามังเวสวนเจดเตเมเถพกาหิธานางยานาคาแทนเวเตนาชิตวามเถโทตามเดะสาภาวะตตแมชยมังคลานิอตาเปโคนชายาม kalataທයවාජන දෙනທනສරතමතාන්දහිතවා නදකවෙවෙທනຈපවානmෝ kangສකjeකmbaයanaรສpanจපුtaka ka la éපුang ທන kaທන อธิกาเยกายยายะเทวานังปิยตังสตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสวุวรรณโนมะระนังสุขัมอะระหังสุขะโตนโมพุทธายะ ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารงสวานังจตุสัจจาสัพพังราสังแยเปเวงสุนราสภาตานทางการาตยอโพธาต เวสตินายกาสาะเพปเตทิตาไม่หางมาตะเกเตโมเนสารสิเสเพปเตติตโตไม่ห่างบัวทธาทางมทวิโลจเนสังกุปเตติตโตไมหางโกเรสาภคุณาคารหะทะยม เทเนกอนทานยอเป็นทิพาคาดสมิงบอบคานาโอดเจวามะเกแทาเทเนสวัเนมัยหังอาสงอานันธารมโรกาสปอจามา คาสังเวยงสริโยวัปปังกะโรนิเสนะสิริสัมปันโนสอปิตโตบุเณก้องขะวะกุมารกาสะ <laughs> nit can pattha se kuna karo பொ no Angkoman roja upalलेanta seवाले the ra panca iমে cataana la rakam mamaස uh -huh. เชตตวันตอเชนตอรสาชลานตาเสระเตเฉนะอังอามังแกสุสันเตตารตนาปุระตออาเซตาคิเนเมตังโนตากามทัชฌาคางปจชตอาสิวาเมอังโคเลมานลกังขันธรรมวาราเรตันจะอาตา ignored ia soakan ngakasise catatanana kasihisespak karasan dittacitaanaana warang yutaspakkara Lang kata wat peta ตปัทวาอาเสสาวินยัญญานตอนันตเจนะเตชสาวัสตโตเมสเกเจนะสัทธาสาหัวตปัญชเรเจนปัญชรมาจังทิวิหารัตังมหิเตเลสัทธาปาเลตุมังสามเทเตมหาปุริสาสภาอิ เจวะมานตโสุทตโสราขอชินานุภาเวนะเิตตปาทวธรรมานุภาเวนะเิตาริสังโคสังฆานุภาเวนะเิตันตรายอสะทามานุภาวะปาิโตยจรามิเชนปันทเร महाकारुणिको नाथो धोिताय सा पपा ना तवा पारमे सा ले अपराच केशे पतवि अपि के सगो धना का का पगो दत् ปัตตัเคนังกายกรรมมังวาจากรรมังปัตตัเคนังปัตตัเคนังวันตกรรมังปณิเทตเตปัตตัเคนังปัตตัเคนังนิการตวานลพันตาเทปัตตัเคินะบทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกขโขหขกกโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศราออารราจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอัพยาปัชโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทุกวงอนีโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจ สุขีอัตานงปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้ผลจากุุภัภยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่เมตตาให้สรรพสัตวสัพเทสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยการทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัช,ชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอภนีทาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมญาตีนังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมฆรุปัชชายจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุครุปัชชายจริยาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเทเทวาขอส่วนบุญนี้ จงสําเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งป,ง ans, งปงวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิธังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิธังสัพพะเวรินังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพสัสต,ตานาังโหตุสุขิตาโหตุสัพเเอสต,ตาขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินหลังจากที่เราได้เสด็จหมนไหวพระเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ปฏิบัติสมาธิกรรมฐานกันโดยการนั่งสมาธิเป็นเวลาประมาณห้านาทีให้เรานั่งท่าขัดสมาธิเอาเท้าขวาวางทับบนเท้าซ้ายยืดตัวให้ตรงแล้วปรนโม,มืมอขึ้นเพื่อขอสมาทานพระกรรมฐานก่อนให้ว่าตามดังนี้ อุกาสะอุกาสณโอกาสบัดนี้ข้าพระเจ้าขอสมาทานซึ่งประกรรมฐานที่พระพุทธเจา้าทรงบัญญัติไว้ดีแล้วขอคณิกะสมาธิอุปจาระสมาธิ อัปปนาสมาธิและวิปัสนาญาณจงบังเกิดมีในขันธสันดานของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหนร้อยหนและพันหนด้วยความไม่ประมาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถินต่อไปให้เราค่อยๆเอามือขวาวางทับมือซ้ายพยายามยืดกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น แล้วค่อยๆหลับตาลงเบาๆหายใจเข้าลึกๆยาวๆแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก ให้เอาสติไปจับที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกหายใจเข้าภาวนาะในใจว่าพูดหายใจออกภาวนาว่าโทหายใจเข้าพูดหายใจออกโทพูด สัเกตที่ลมหายใจอุ่นๆที่สัมผัสกับปลายจมูกของเราแล้วค่อยๆผ่านลงมาทางลาคอลงสูปป่ปอดเมื่อหายใจเต็มปอดแล้วเราจะรู้สึกว่ามีความสุขอิ่มสบายและสงบเย็นที่ใจหายใจเข้าพูด หายใจออกโทพูดโทพูดโทถ้าเรารู้ว่าเผลอสติไปแล้วจิตไปคิดเรื่องอื่นอยู่ก็ให้เรียบดึงสติกลับมา ให้มาจับที่ลมหายใจพร้อมกับภาวนาว่ารู้ตัวหนอรู้ตัวหนอและกำหนดลมหายใจเข้าออกพูทโทพูทโท ก็พอสมควรแก่เวลาให้ค่อยๆกำหนดรู้ตัวออกจากสมาธิค่อยๆลืมตาขึ้นเบาๆแล้วประนมมือขึ้นแลน้วภาวนาในใจว่าสาธุด้วยอานิสงส์แห่งผลการปฏิบัติสมาธิกรรมฐานนี้ ขอความมีสติความสมบสุขแห่งจิตความปล่อยวางจากความยึดมั่นถือมั่นและความหลุดพ้นจากทุกทั้งปวงจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและบุคคลอันเป็นที่รักของข้าพเจ้าด้วยเธออะนุโมทามิ